ผมว่าระเบียบราชการเนี่ยก็คงต้องรอหนังสือราชการมาอย่างเป็นทางการก่อนครับไม่ต้องแสดงอาการกระเหี้ยนกระหือรือขนาดนั้น นะครับทำไมฮะอยากจะเข้าวัด ที่พิจิตรมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก่อนที่จะดำเนินการต่อไป ขอให้ท่านประธานพิจารณาสักนิดนะครับว่า ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีผลบังคับแล้ว สั่งให้คุณพิธายุติปฏิบัติหน้าที่ ด้วยมติ 7-2
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ ตามข้อบังคับข้อที่
เดี๋ยวก่อนครับเขาพูดเสร็จหรือยังฮะเดี๋ยวท่าน
45 นะครับ
ครับ
ประท้วง
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาอย่างนี้ เพื่อประกอบการพิจารณา
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวครับ
ผมขออนุญาตประท้วง
ขอท่านประธาน
ให้พูดแน่
ครับต้องใช้สิทธิ์
โปรดพิจารณาครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ต้องให้สิทธิ์ผู้ประท้วงก่อนครับ
ขอบพระคุณครับ
ฟังให้เขาเสร็จประท้วงผมเลยไม่ได้
ไม่ครับตามข้อบังคับเมื่อมีบุคคลประท้วงครับยืนและยกมือขึ้นเหนือศีรษะ
ครับ
ประธานต้องพิจารณาให้ผู้ประท้วงประท้วงก่อนครับเพราะไม่งั้นจะมีความเสียหายเกิดขึ้นครับถ้าปล่อยให้บุคคลคนนี้พูดในสภาครับ
ครับ คือ
ท่านประธานจะรับผิดชอบไหมครับ
ท่านประธานครับ
ไปไกลแล้ว
กิตติศักดิ์มีศักดิ์และสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ
คือไปไกลแล้ว
มีสามารถที่จะอภิปรายได้ครับ
ขอ
อย่าใจร้อนนะ
อนุญาตนะครับ ผมเพิ่งนั่งนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ ยัง
ท่านประธานครับการยืนแล้วลุกขึ้นชูมือประท้วงเนี่ยมันเป็นสิทธิ์
ฟังเดี๋ยวครับท่านนั่งก่อนครับท่านนั่งก่อนผมท่านพูดแน่แล้วเขาก็พูดแน่แล้วจะพูดกันกี่ครั้งเถียงกันผมก็จะยอม
ไม่ใช่ครับท่านประธานครับก็ในเมื่อของผมยืนขึ้นแล้วยกมือครับตามข้อบังคับครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวรอนิดนึงสิ ผมเพิ่งนั่งเนี่ย
ผมต้องมีสิทธิ์ประท้วงสิครับท่านประธานครับ
ตามข้อบังคับไม่ใช่ครับแต่ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนเก้าอี้นะครับ
อ๋ออย่างนั้นผมขอประท้วงท่านประธาน
ไม่ต้องท้วงครับ ผมกำลัง แค่อ่านนิดเดียวนะครับนั่งลงอะครับแล้วท่านจะไปเถียงกับท่านกิตติศักดิ์เดี๋ยวผมจะให้ชี้แจงครับนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับผมขอประท้วงท่านผู้ที่อภิปรายนะครับตามข้อบังคับข้อที่45ครับ นะฮะคืออย่างนี้ครับ ผมว่าระเบียบราชการเนี่ยก็คงต้องรอหนังสือราชการมาอย่างเป็นทางการก่อนครับไม่ต้องแสดงอาการกระเหี้ยนกระหือรือขนาดนั้น นะครับ
ใช้
ทำไมฮะอยากจะเข้าวัด ที่พิจิตรมากขนาดนั้นเลยเหรอครับท่านประธานครับไม่ต้องกระเหี้ยนกระหือรือครับเพราะต่อให้ท่านอยากจะเข้าวัดก็เข้าวัดไม่ได้ฮะ
ท่าน จุดแค่นี้ดีกว่านะครับนะฮะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ
มาแล้วครับไก่ต้มน้ำปลาสูตรเมืองน่านยุคนท้าให้ลองไก่ต้มน้ำปลาสูตรยุคนจากเมืองน่านของแท้ดั้งเดิมต้นตำรับนะครับน้ำหนักเฉลี่ยนะครับ800ถึง900 กรัมราคา259 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาเลย259 บาทนะครับพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือในคอมเมนต์จะมีลิงก์ไลน์อยู่ไม่ว่าจะดูผ่าน Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปสั่งซื้อกับทีมงานในลิงก์ไลน์หรือจะ inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon Normal Yukhon Easy New หรือว่า Easy New Online ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับเนี่ยฮะเนื้อเนื้อเน้นๆนะฮะน้ำหนัก800ถึง900 กรัมแค่เพียง259 บาทเท่านั้นยุคนการันตีสินค้าดีมีคุณภาพจากเมืองน่านเลยนะครับจากเมืองน่านต้นตำรับสูตรโบราณของแท้แน่นอนผลิตสดใหม่เสมอผมทำของชุมชนมาสนับสนุนชุมชนมาสนับสนุนทีมงานข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านนะครับสินค้าของเราหลายรายการได้รับการตอบรับชื่นชมจากคุณผู้ชมมาเป็นอย่างดีผมก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลานะครับน้ำหนัก800ถึง900 กรัมเฉลี่ยนะครับราคา259 บาทต่อตัวเท่านั้นทำสดใหม่เสมอส่งตรงไปถึงมือคุณผู้ชมอย่างแน่นอนเป็นสูตรต้นตำรับนะฮะพิเศษมากน้ำจิ้มก็สุดยอดไก่ก็สุดยอดหากินยากนะครับมันเป็นสูตรต้นตำรับสูตรโบราณของแต่ละพื้นที่นี่ไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นของที่อำเภอปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือคุณผู้ชมจะสนใจอันนี้คุณผู้ชมครับ กุนเชียงปลาสลิด นะครับของดีของแท้แน่นอนนะครับจากไหนฮะศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีผมเนี่ยถนัดอยู่แล้วการสนับสนุนสินค้าชุมชนน้ำหนัก500 กรัมนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นดูนะฮะไม่ใส่สารนะครับหวานน้อยนะครับทานแล้วไม่อ้วนนะครับไม่ใส่สารกันบูดกันเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับ ของแท้แน่นอนผลิตสดใหม่เสมอนะครับก่อนที่จะส่งไปถึงมือคุณผู้ชมน้ำหนัก500 กรัมราคา169 บาทพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างครับทักไปหาทีมงานหรือจะ inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon Normal Yukhon Easy New Online Easy New ได้หมดเลยนะครับเนี่ยฮะ169 บาทเป็นปลาสลิดแท้ๆเลยนะครับจากศรีประจันหาทานยากนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ต้มน้ำปลาไม่ว่าจะเป็นปลาสลิดมันไม่ได้หาทานกันง่ายๆหมายถึงว่าเราคัดกรองของที่ใหม่มีคุณภาพใช้ความเป็นคนข่าวเนี่ยนะครับทีมงานข่าวซีเรียสในการลงไปตรวจสอบข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับต่อเลยนี่ครับ น้ำพริกกากหมูมะแขวน คือถ้าน้ำพริกกากหมูทั่วไปเนี่ยผมก็มีนะฮะก็ถามทีมงานก็ได้เลยอันนั้นก็อีกแบบหนึ่งแต่นี่จะเป็นน้ำพริกกากหมูสูตรมะแขวน จากเมืองน่านเห็นไหมฮะมันจะมี กากหมูที่จะมีเม็ดมะแขวนนะเป็นสมุนไพรของจังหวัดน่านแล้วก็มีกากหมูมีสมุนไพรโอ้สวยงามครับ1ชุด99 บาทเท่านั้นเองฮะ99 บาทน้ำหนัก100 กรัมนะฮะน้ำหนัก100 กรัมแค่เพียง99 บาทดูฮะสีสันสดใสผลิตสดใหม่นะครับคุณผู้ชมสั่งเข้ามา pre-order ผมก็ คุยกับทางทีมงานผู้ผลิตเขาก็ทำแล้วก็ถึงจะทยอยจัดส่งนะฮะไม่ได้ว่าทำค้างเอาไว้แล้วก็จัดส่งไม่ใช่นะครับ ของแบบนี้จะหากินยากสดใหม่เหมือนไปซื้อถึงที่เลยฮะดูฮะ พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาครับชุดละแค่เพียง99 บาทน้ำหนัก100 กรัมนะฮะเป็นกากหมูมะแขวนแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่เอามะแขวนนะครับจะเอากากหมูธรรมดาเนี่ยก็แจ้งกับทางทีมงานเขาได้นะเผื่อคนเนี่ยกินมะแขวนไม่เป็นเป็นสมุนไพรนะฮะพิมพ์คำว่าสนใจของชุมชนของแท้ดั้งเดิมแต่ละอย่างเนี่ยนะกว่าจะหามาได้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับต้องลงไปศึกษาลงไปพูดคุยทำความเข้าใจว่าเราซีเรียสนะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านชุมชนช่วยชาวบ้านทำมาหากินทำให้คนในพื้นที่เนี่ยมีงานทำนะแล้วผมก็มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาทำข่าวเพราะทำข่าวไม่ว่าจะทำคลิปไม่ว่าจะส่งทีมงานไปตามพื้นที่ตามสถานที่ต่างๆนะครับมันก็ต้องมีรายได้เข้ามาสนับสนุนผมก็กราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดแล้ว หลายเดือนมานี้อ่ะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสีหน้าท่าทางรูปร่างยุคนเนี่ยเปลี่ยนไปชัดเจนก็ต้องส่วนหนึ่งนะฮะขอบคุณนี่เลยฮะ Easy Coffee ผมไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทำกาแฟขึ้นมาเฉพาะตัวชื่อว่า Easy Coffee กล่องละ390นะครับ1กล่องเนี่ยมี10ซองเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันดียังไง เนี่ย มันดียังไงนะครับผมนี่ต่อเนื่องนะครับนี่ก็เป็นปีแล้วมั้งครับนะหลายเดือนแล้วผมก็ไม่ได้นับนะครับน้ำหนักผมก็หายไปนู่นเนี่ย20-30 กิโลกรัมนะครับใบสีหน้าท่าทางสุขภาพร่างกายผ่องใสนะครับกาแฟ Easy Coffee เป็นส่วนหนึ่งนะครับควบคู่ไปกับการควบคุมอาหารของผมนะควบคุมอาหารนะ หลีกพวกของหวานของมันอะไรแบบนั้นก็เหมือนทุกคนรู้กันอยู่ดีแต่ต้องมีตัวช่วยหน่อย Easy Coffee เพราะมีอะไรฮะก็คือนี่ฮะ วิตามินสูงไม่ผสมนมนะไขมันน้ำตาล 0% มีทั้งวิตามิน A B5 แล้วก็ B12 และที่สำคัญเนี่ยฮะมีราชาสมุนไพรนะที่จะเข้ามาส่งเสริมดูแลสุขภาพของเราเนี่ยฮะมีกาแฟใช้อย่างดีนะฮะอาราบิก้าถั่งเช่าเห็ดมายาบุชิตาเกะเห็ดลิ้นจือเห็ดไมตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็นไหมฮะวิตามิน A B5 B12 มาครบถ้วนเลยสำหรับดูแลสุขภาพของคนในวัยทำงานของคนในวัยที่โอเคละร่างกายระบบประสาทระบบหมุนเวียนโลหิตความดันอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยคงที่เราต้องการบำรุงเราต้องการส่งเสริมร่างกายหัวใจประสาทของเราเนี่ยนะครับผมก็เลยเลือก Easy Coffee คือผลิตขึ้นมาใหม่นะครับคุณผู้ชมผลิตขึ้นมาใหม่จากไอเดียของผมกับผู้เชี่ยวชาญชุดละ390ก็เลยกลายเป็นผมในวันนี้ดูเองแล้วกันไม่ต้องพูดมากนะครับชุดละแค่เพียง390 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ใต้คอมเมนต์นะครับหรือเข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ